รุ่นถุงใหญ่เนี่ยต้นละร้อยห้าสิบถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นเบาใต้
ต้นเบาใต้อ๋อ
ม่วงเบา คล้ายๆม่วงกระสอนะแต่กิน
อ่าอ่าอ่าค่อยทำบ่มากินสุกมามากินพวกมะม่วงมันมะม่วงสุกว่าซั่น
ถ้าบ่มากินส้มมากิน เป็นแก้วขมิ้นนี่ครับนี่ แก้วขมิ้น น้องแซง
ฮะ
น้ำดอกไม้
อันมีมีมันไอ้พันทองดำทองหยังเขาอยู่บ่
ทองดำครับผม ทองดำนี่ ทองดำนี่
ต้นนี้ว่าทองดำ
บอแม่นครับผมเบิ่งก่อน นี่ก็เป็นน้องแซง
น้องแซงมันเป็นได้มะม่วง
ทองดำ เป็นม่วงมันครับผมทองดำก็เป็นม่วงมันคือกันครับ
แม่น
มันทองดำ มันเพชรบ้านลาด
เพราะว่าข่อยยังบ่ทันได้มีตัวทองดำ
อืมอยากได้ทองดำแม่นบ่ครับเอารุ่นนี้บ่
แม่นจ้ะ
อ่าทองดำเดี๋ยวผมหาให้ก็ได้ถ้าอยากได้นะครับมันก็
มันแซ่บบ่ทองดำ
ถ้ามันเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยมันก็จะต้นประมาณนี้ครับ
มึงเคยกินบ่
เคยกิน
นี่นี่ครับ
เหรอ เป็นมะม่วงมันเหรอ
มันสีต้นประมาณนี้แหละซุ้มร้อยห้าสิบนะครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าจะเอาเดี๋ยวผม
มันบ่งาม
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถามหมู่ให้ว่ามัน ส่วนเออไปส่วน ส่วนข้างในเดี๋ยวผมถามของ ของหมู่ให้
ก็แม่น เอาต้นซำนี้เลยนะมันสิสูงประมาณนี้นะ
อ่าเออตัวต้นใหญ่อะมันมีเดี๋ยวผมถามให้นะ
เป็นมะม่วงมันบ่พีท
เอาทองเอาทองดำงามๆให้ข่อยแหน่
ครับ
มันเป็นมะม่วงมันเหรอ
มะม่วงกินอัน
แม่นครับเป็นม่วงมันครับผม
คล้ายๆมะม่วงแก้วนะแต่ว่ามันแซ่บ
อ๋อ
ออกมันให้แล้วครับมัน
แก้วขมิ้นและแซ่บ
แกขมิ้นกระแซบครับ
แก้วขมิ้นเรามีแล้วเราปลูกอยู่
เหรอ
อืม ทองดำได้หนึ่งได้หนึ่งแล้วต้นมะม่วงร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมไปถามซะก่อนว่ามันมีอยู่
เราจะไปส่งฉันได้ก็
บ่
เอาก็ว่าฉันสิซื้อนี่ฮะ ถ้าเอารถอันนี้เมื่อเฮาก็เอาเมื่อบ่ได้เด้
อืม
เอาให้ให้มันยังไงนะผมได้เมื่อส่งจากคลิปต้น เก้าต้นก็ยังดีนะ
อ๋อสิบต้นสามต้นนะค่อยสิ
อ่าบอก ใช้เกาหลีเดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวเอาอย่างอื่นรวมน้ำ
เอาอยู่เอาอยู่พอจะได้ชมพู่เดี๋ยวนี้ค่ะ
อ่าชมพู่ก็มีชมพู่รุ่นนี้เป็นห้าสิบบาทเนี่ยผมมาเอาตั้งเงินให้นี่มันงามหลาย
ชมพู่ค่ะ เออเอาแบบงามๆมาเป็นหน่วยบ่มีบ่
เอาเลยอันมีอันมะม่วงทองดำบ่ครับ
ร้านนั้นเขาเป็นหน่วยละห้าสิบบาท
ไซส์ใหญ่
เออห้าสิบบาทค่ะ
ไซส์ใหญ่มีปะ ไซส์ใหญ่นะครับ
ทองดำใส่ใหญ่
ไซส์ใหญ่
เธอได้อะไร
นี่ไงพีช
มีแต่ไซส์น้อยเนาะ
ถุงละห้าบาท
เก็บดู
มะละกอตรงนี้มีแต่ห้าบาท
ตามเป็นห่วงด้วย ครับผม
อืม
มะละกอเหรอ
พริกแล้วก็มะเขือขาวมะละกอมะละกอก็มีถุงละห้าบาท
มีแต่ไซส์น้อยครับ ไซส์น้อยมันก็จะเป็นรุ่นนี้นี่ครับนี่
เหรอ
อืมนี่ไง
นี่นี่
อะไรที่เราซื้อเหรอ
ไซส์น้อยมันจะประมาณนี้แหละครับ
ไอ้ไม่มันเป็นดำเนินแล้วก็เป็นไอ้นั่นไปดูตรงนั้น
อ๋อ
มันบ่มีแล้วครับ
ก็ได้สวยมากมายเลยเนี่ย
พริกก็น่าสนอยู่นะ
เนี่ย
มีแต่ไซส์นี้แหละ
พริกกับมะเขือ
พริกห้าบาทเอง
มะเขือรุ่นใหญ่ถ้าเป็นเสียบยอดนี่เอาลงดินนี่แป๊บเดียวครับ
เอาพริกห้าบาทมะเขือก็ห้าบาท
ถ้าลงดินนี่แป๊บเดียว
อันไส้ใหญ่อันนั้นมีขั้นอย่างแน่แต่
สูงนะบอก
แม่น
ถ้าไซส์ใหญ่นี่อะไรเพียงแต่อันนี้ปอใต้ อันนี้เป็นแก้วขมิ้น สามฤดูโชคอนันต์ นี่ก็จะเป็น น้ำดอกไม้